ปึ๊บได้แล้ววะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่ายได้ถ่ายนะ โอ้ยตัวใหญ่ปะ นี่เลือดลัดปะไปบัดนี่ถ่ายได้ถ่ายได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สบายใจ ลบลบ ลงป่าไว้จะต้นก่อน โอ้ยตัวใหญ่ปะไหนเนี่ย โอ้ยอุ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 ้ยเอามาแม่มาแม่อุ้ย โอ้โหขั้นโกงเลย โอ้โหเอามามาพอปอดแดงยังครึ่งเลย
แดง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 
ปอดเถอะ มาแล้วมาแล้ว เออบาบูบาบูบาบู
ป้าแดงจึงๆเลย
ปอดตัวใหญ่เลย เกือบโลเกือบโล ใส่นี่ ปอดตัวงามมีเลยว่าตัวปลาแม่ งาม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  สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิงพานปลาไหลหรือว่านักล่าปลาไหลพี่น้องนี่อยู่กลางหนองกลางนี่มามาพี่น้องมามาเบิงเพิ่นวิธีการล่าปลาไหลหรือว่า เอาปลาไหลเพิ่นเอาแนวไหนพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับท่านสบายใจมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน ใส่ล่ะ
อ้วนเส้นไปเลย
อ๋อเซียนปลาไหลนักล่าปลาไหลอ่ะ นักล่าปลาไหลพาไปเบิ่งดู วิธีการใส่ของเพิ่นแนวไหน นักล่าปลาไหลหรือว่าพานปลาไหลหรือว่าเซียนปลาไหล โอ้กองก้นจุดกูดเลย <laughs> เซียนปลาไหลกองก้นจุดกูดว่าน้องหอย ลงเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขอหยาดลงมาเบิ่งน้ำก่อน สวัสดีสวีดัสครับนายพาน โอ้ยพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับใส่ละใส่แนวใดนี่
โอ้ยหาหูมันมีอยู่บ่
โอ้หาซองเบิ่งหูก่อนเบื้องต้นเนาะ เปิดภูมิเปิดหยังหาซองเบิ่งหู มันบ่คือหูผู้สาวเด้เนาะ <laughs> หูผู้สาวมันหายากแน่อยู่เด้ อืมหูปลาไหลสิหาง่ายแน่อยู่ อืมจกหาจังซี่ตัวนี้ ได้ใส่จักหลังไปพอนี่
บ่บ่
บ่ทันได้ใส่เลย
บ่มีมันสั้น้
โอ
มันสั้นมันสั้น
โอ้กำลังมา ก็เลยเห็นท่านสบายใจเลยเอิ้นมามาเบิ่งดูเพิ่นวิธีหาปลาไหลว่าซั่นจานลอยก็บ่เคยหาจักเทื่อดอกพี่น้อง เคยตั้งแต่ต้มกินโลด
ไปอยู่ในอยู่ในตลาด
<laughs> ส่วนมากบ่เคยหาจังซี่เด้มีแต่เขาเจ้าหามาขายแล้วก็ต้มกินโลด โอ้ยต้มเปรตนี่สุดยอดเลยได้ปลาไหลนี่ สัวเนาะ เอาไปเบิ่งดูวิธีเพิ่นสิหาพ่อบ่ฮู้มันพี่น้องมาเบิ่งนํกัน แล้วเพิ่นสิใส่แนวใดพี่น้องครับ
แม่น
ใส่ไว้แล้วประมาณ ยามไหนมายามบัดนี้พ่อ
มันกินเลยเหรอเห็นไหมนั่น
โอ้คันใส่ลงไปมันกินเลยติ
แม่น
ห่วยสิบ่ได้รุ่นอยู่ติเฮาบัดนี้
ตะลิงสั้นมันวะนี่
แต่ลิงสั้นเด้นี่
คือคือเขาตะลิงสั้น
เออ เออบ่แม่นคันนายาวเออคันนายาวสิพุ่นๆคันนายาวอยู่พุ่นๆเออคันนายาวๆพุ่น <laughs> อันนี้ตะลิงสั้นนี่ ระวังหัวเสียบนะตะลิงสั้นนะ
คนกรุงเทพ
<laughs> คนกรุงเทพครับ อันนี้คือตะลิ่งสั้นนะครับ ระวังหัวเสียบตกหนองนะครับ แต่ถ้าคันนายาวจะเป็นตัวนั้นนะครับคันนายาวมากเลยนะครับยางเท่าไหร่ก็ไม่สุดสักที ยาวมาก อ่าเพราะว่ามันสั่นว่าสั่นเพิ่นว่า เราจะมาดูว่าเราจะมีหมายที่เราจะต้องได้ใส่ไหมถ้าได้ใส่แล้วมันจะกินยังไงเรามาดูกันคลิปนี้นะครับพี่น้องปองปายเรามาดูนำกันครับกับเซียนหาปลาไหลประจำบ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับหูหูมันสิฮือมันสิบ่คือหูกระปูได้เนาะหูกระปูนี่มันสิเป็นแบบว่าจงโปงนะหูปลาไหลมันสิเป็นแนวใดซะเลยกัดเห็นแล้วเอื้อนให้เด้อสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันต้องมีหูล่ะแม่ปลาไหลอยู่แถวนั้นต้องมีล่ะ
เริ่มเริ่มค่อยดี
อ๋อไปย่างไปเบิ่งสนะเฮา
ลงเลยลงน้ำเลย
ฮะลงน้ำจะได้แล้ววะคันเอ่อลงไม่ได้ลงไม่ได้
ลงไม่ได้
ตะลิงสั้น
ตะลิงสั้น
<laughs> ลงไม่ได้นะตะลิงมันสั้นนะอืมจกหาเอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นจกหาจังซี่ได้ฮู้มันแต่ว่ามันหายากคือว่านั่นแหละเสี้ยนหาปลาไหลเพิ่นก็หาฮู้ได้พี่น้องนี่นายพรานปลาไหลนักล่าปลาไหล
เอาเงี้ยยังเส้น
เหยื่อหยังครับตัวนั้นโอ้หนูหน่อยนี่
หมูหมู
โอ้หมูหมูว่าแม่นหนู
มักกันเลย
อ๋อหมูสิ้นหมู
ซีนหมู
เนื้อหมูเออตะกี้เคยเห็นอยู่ภูเขาเขาจะเอาเขียดหน่อยเด้เขียดหน่อยกอใส่เบ็ดแล้วก็ยัดลงไปอะนะเคยเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดแต่ว่าตะกี้
แต่เนื้อหมูมันกินเดียวกัน
เด้เอาได้เพิ่นหาฮู้ก่อนกระเด็นฮู้พ่อเอื้อนให้เด้อพ่อบอกก็สิไปถ่ายคลิปหรอกย่างลัดไปนี่ล่ะย่างลัดไปนี่ล่ะนี่เรือใส่รถก่อนไปบ่เอ้ามายังนี่แม่ยังวะนี่มายังนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
คันว่าสายยันกับโบแมนไหมไม่ยังเนี่ย
ผีผีจะว่ายันติผีเด่น
อุ้ยผีบ่นี่อุ้ยมาสร้างเปลี่ยนได้บัดนี่
มันผีธรรมดา
ใส่ละบ่ไงอันใส่อันใส่ปลาไหลอ่ะ
ปลาไหล ปลาไหล
เสียไปเลยล่ะ
เราไปหาปลาไหลหาหูปลาไหลอยู่ไปหาหูปลาไหลใส่บุ
สบายใจไหมไปไปซีดเบ็ดพ่อใหญ่ปลาไหลไปหนีจากแล้วมาไปเบิ่งแล้วว่าสิอันอันโจกงูปลาไหลบ่เห็นซ้ำพี่น้องบัดนี้เปลี่ยนแผน
โตน่ะ
เอาเบ็ดไปซีดบัดนี้ไป
ใส่ดิมันนี่เป้าอย่างมันก็ล่มไปแล้ว
บ่อย
เอารถใหญ่ค่อยไปเอาใส่รถค่อยนี่
โอ้ยมันบ่ไกลดิ
มามามันแดดมันแดดเอาใส่รถค่อยไปเลยใส่แล้วน้ำดื่มน้ำหยังเอาขึ้นไปรถไปไปพี่น้องไปซีดเบ็ดตกปลาตกปลาปลาไหลบ่ได้กินดอกเบิ่งส่งมาแม่สบายใจโอ้ยเราไปอ่างคลิปกันเสือเยอะไปเป็นคลิปสั่นเจ้านั่นมา
เออ
สบายใจ
ไปขี้มันค่อยไปดอก
มาหอดน้องละไปบาดนี้พ่อใหญ่แล้วมาหาหูเอียนบ่เห็นแล้วไปอัดลาดแล้วขอว่าสิถ่ายคลิปแล้วตอนเอาเอียนอยู่ไหมบ่ได้ซ้ำไหมบ่ได้ถ่ายเลยเอาไว้ยังไงซูเปอร์แมนเอาคอนเทนต์ไหนอีกเนี่ย
ตัวเขียว
ตัวเขียว
เออ
ไปไปท่ามา บ่สิซุปเปอร์แมนตกงาใหม่บ่วะเนี่ย ไอ้กู้ภัยน้อย
มันสิบ่กวนปลาเพิ่นดิ
กวนแล้วให้เพิ่นตกปลาก่อน มาเบิ่งดูนี่พ่อใหญ่ท่อนเล่าเซียนปลา เมื่อยูทูบเบอร์มาเจอกับเซียน ตกปลาจะเป็นอะไรจะเกิดขึ้นมาดูกันเอามาคือแต่สามพ่อแม่ลูกมายืนตกปลาแม่เนี่ยไปไกลๆไปมาคือแต่บัด <laughs> ได้ว่าล่ะสามพ่อแม่ลูกตกปลาอยู่หัน เอามาคือแต่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูสามพ่อแม่ลูกตกปลา โอ้ยเนาะ ได้ละเอิ้นเด้อ อ้าวได้ละตัวนี้ใส่ใส่ใส่เบิ่งน้ำเนี่ย ได้แล้วได้แล้วพะนะ ไปเบิ่งดูได้ยินแต่เสียงว่าได้แล้ว ปลาเข็งบ่หรือปลานิ่นเนี่ยนี่ ปลานิ่นหรือปลาเข็ง ปลากาติ ใส่ล่ะใส่ล่ะลงทางไหนนี่ไปทางไหนนี่ โอ้ย อึบอึบหมุนปลาขาคากบ่หลดแล้วนี่ มันคือเมื่อใส่กล้องข่อยบาดนี่ ใส่ตัวปลามันตัวใหญ่ปานใดตัวปลา มาเบิ่งปลาไหลบ่ได้มาเบิ่งปลานิ่นนี่ โอ้ย เอาปล่อยไปหยังนี่คือตัวน้อยแต่นี่
ลูกปลาลูกปลา ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
เออ ปล่อยซะมันตัวน้อยโพดสามพ่อแม่ลูกพากันมาตกปลาพี่น้องเอ้ย คือเฮ็ดดีแท้
เออเดี๋ยวมันก็เข้ามากิน
คือว่าตกสลับเบ็ดคันน้อยๆบ่มีน่ะเออปล่อยมันไปซะเอาตัวใหญ่
เดี๋ยวเก็บเงี้ยแล้วไป
เวลาซุปเปอร์แมนข่อยพุ่นแม่นอยู่
ไปกินเงิน
กำลังคิดอยู่เสียคอนเทนต์ไหนดีเนาะว่าซั่นซุปเปอร์แมนว่า
นอนอยู่นอนอยู่หม่องเห็นงานอีกคลิปจังซี่หรอกว่า
เออ กำลังคิดอยู่ ไหนน่ะของเงินได้อยู่ไหนลูกไหนเบ็ดเบ็ดเราอยู่ไหน
ไปหย่อนลงไปนั่นเข้ามาแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหมนี่มันมาแล้วเนี่ย
ไป
เอาลงไปดูสิ เมื่อยูทูบเบอร์มาเจอกับนักตกปลา นักตกปลาครอบครัว เอ้าเกี่ยวมาอย่างนี่ นักตกปลาเนี่ยอะไรเนี่ยเกี่ยวมางอนเจ้าของนี่
โอ้ยโยนลงไป
เกี่ยวมาใส่งอนเจ้าของนี่ เออนั่นแหละ
มันเคยดึกแต่ไกลๆเนาะอันนี้ดึกไกลๆมันก็มาถนัดเนาะ
อันนี้ชิงหลิวเนาะ อันนี้ชิงหลิวบ่แม่นเหยื่ออันปั้นเนาะ ว่าแม่นยังมูลค่าก่อน
ข้ามไปไหน
มา ไม่ต้องมาหรอกลูกรอเท่านั้นแหละเดี๋ยวพ่อลอยกลับไป
เพิ่นอยากกลับเพิ่นอยากขึ้นไป
เพื่อจะขึ้นเมื่อ นั่นแหละเอาอีกแล้ว ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้ว
เอาละเดี๋ยว
สายมันคือฟาดกันอยู่สั่นของเจ้า
เออวันยัง
ดูสิจะมีตัวใหญ่ไหมพี่น้อง
ดวงพระทอนกับของ
เออเอา สองผัวเมียกับลูกหน่อยอืมยังนี่จุ่มอยู่นี่
ขั้นเลย
คันค่ายแล้วเด้อบัด
แน่
เออธรรมดาล่ะ
<laughs> ใส่ส่งขาสั่นเนาะ
นี่ตรงขาสั่น
เอาคือบ่ตอดอีกแล้ว ว่าสิมาเบิ่งพ่อยันแย่ปลาไหลเราผัดใบซ้ำ
มาปลาไหลบ่ได้
เราว่าบ่มีหูมันแล้วว่ะ สิมาเบิ่งปลาซะเด้ฮึบตอนแล้วเนี่ยท่อนตอนแล้วฮึบเอ้ยเอ้ยมันเป็นตัวเก่าติโอ้ยโอ้ยใส่เบิ่งดูเอาปลาเข็งอ่ะ
ไปแข่งลงแค่
ปลาเข็งกินเบ็ดอุ้ยปลาเข็งพี่น้อง โอ้ยเอาไปบก ปลาเข็งไม่เอา
โอ้
โอ้ปลาเข็งยังก็กินเบ็ดสิ
ปลามันยังแล้ว
โอ้ยมันก็บลักเบ็ดแล้วมาจากเนาะ ปลาปลาเข็งไม่เอา
ได้เลยก่อนเอา
ทำไมมันได้ปลาตัวใหญ่วะสันลูกมันวะ ทำไมไม่ได้ปลาตัวใหญ่วะสัน
หน่อยก็หน่อยพูดหน่อยพูดหรอก
เว้ยปลาเข็งวะนี่ไหม
ปล่อยปล่อยได้เรียนดิบเลย
ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็งพูดมาอยู่ทางพุ่นไหม
เออเดี๋ยวเรียนออกมาไว้เงี้ยบ้านเงี้ยมันเหรอนี่
อืมเอาอีกเบิ้ง แน่ได้อีกแล้ว มาส่งลูกอยู่ว่าหัน เออซ้ำนี่พอดีปิ้ง ท่าเกลือท่าเกลือ อุ้ยตัวนี้ได้อยู่ได้นี่ปิ้งได้อยู่นี่
โอ้มันหน่อยพูด
เอา ขี้โพนแค่ตรงป่องอยู่สิ ได้อยู่ได้นี่ สิปล่อยติ
ปล่อยก่อน
เอาเลยแต่เจ้าเอาปล่อยกับปล่อยซะเนาะเอาไป
หาตัวใหม่ก่อน
หาตัวใหม่พี่น้องหาตัวใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่ยังว่า
หาตัวใหญ่หาตัวใหญ่ ใส่ละลูกข่อยพุ่นฮอดพุ่นล่ะ สบายใจเบิ่งลูกเด้อหันเด้อไปละพุ่น อุ้มไปส่งว่าหันทักนี่ได้ปลาซ้ำ เออไปแล้วไปบ่เออไปแล้วเว้ย เอาแม่เมียโอ้แม่
พันของข่อย
พูดข่อยว่าไปนั่งหม่องเก้าอี้ข่อยพุ่นไหม
มันโอ้ย
เห็นบ่มันตอดเลยนี่มัน
กว้าง
เอาลองมาดูได้ตัวใหญ่บ่จักตัวบ่ พี่น้องสิได้ตัวใหญ่บ่สองผัวเมียเพิ่นบัดเนี่ย ลูกเพิ่นไปแล้วพี่น้องเพิ่นนั่งเฝ้ากันแล้วครับสองผัวเมียเพิ่นพี่น้อง <laughs> ได้ตัวใหญ่จักตัวเนี่ยพี่น้องสิปิดคลิป พุ่นลูกชายเพิ่นขึ้นไปแล้วพุ่นครับพุ่น โอ้ยน้ำ หึฮะฮะมันกินปลอมเจ้าแล้ว
อืมสองหนึ่ง
มันเข้ามาเล่นเหยื่อตัวนี้
อืมเงี้ยเงี้ยลง เงี้ยไก่เงี้ย
เออ มันเป็นหยังดอกมันลอยหาหน้าน้ำ
มีหาง
มันดมอยู่หั่นละปลานั่นน่ะ
มีหางมีหาง
มันสิดมอยู่น้ำมันตัว เอาเบิ่งดูพี่น้องลุ้นเบิ่งดู อึบอึบเอาแล้วมาเยอะเอาแล้วอึบอึบเอาเลยทกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกวันนึง ร้อนแล้ววะจ๊ะ
หมอมีสองดอง
เต้ แน่แม่กระโซ่จับแล้วโอ้ยก่อนก่อนแม่กระโซ่จับเนี่ยก็สร้างรถตัว
อืม
ใส่เบ็ดคันคือกันแม่กระโซ่จับมาถือรถ
หมอหมัน
อืม นายแม่กระโซ่เนี่ย เอาไปใจล่ะ เสียแล้ว
ค่อยร้อน
อืมร้อนแล้วพญาทวนร้อนแล้วเจ้า มาใส่ไหม ไม่โอ้ร้อนแล้ววะจัก
อืม
มันตอดเหรียญว่างั้น
เราเราเดี๋ยวก็กิน ตอนหรือ
โอ้ยเหยื่อไหมร้อนไว้แต่ว่า ปลากระบอนอยู่ทางอื่นปุ่น เฮ้ยนั่นเห็นบ่มันกินปลอมมองเจ้าแล้ว
มันอยู่ไกล
อืม
มองของข่อยมันก็ลอยมากตรงนี้
อืมมันอยู่
อืมมันอยู่ร้อน ไม่อยู่แม่ไม่อยู่แม่แม่ อ้าไม่อยู่แม่
จม
มันสิจมเลยได้มั้งกัน กันชิงเลี้ยวจมปุ๊บนี่แสดงว่าตัวใหญ่ นั่นน่ะไม่อยู่แม่เออเมียมึง
สีลงไฟแล้ว
อยู่บ่ล่ะเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ เฮ้ยไปตะไปตะโอ้ยปลายังกันปลายังนี่ เอาปลาเข็งมีเอาขึ้นมาเอาขึ้นเอาอยู่ตัวนี้เอาอยู่นี่ โอ้ยปลาเข็งไงพี่น้องเด้ อเอาอยู่เด้อตัวนี้เด้อ
กี้กี้
โอ้ปีงนี่นี่ปลาเข็งนี่เอาไป
เออ
ปลาเข็งไงพี่น้องเอาเอาเอาตัวนี้เอาเอา
เอา
แก้ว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 
ใส่กัน
เฮ้ยพอจะทอดมากินเบ็ดเจ้าแล้วทั้งบน เออไม่โอ้เราก็ได้อันปลาเข็งวะ มันขนาดวะ
มันมันมัน
ตกปลาได้ปลาเข็งพี่น้อง ตกปลานิ่นได้ปลาเข็งครับ เออขันตัวใหญ่สิไปเอาอยู่ปลาเข็งก็ดีต้มปนก็ได้เนี่ย เอาหมันละละมื้อนี้ จวดจาดจวดจาด แต่ปิ้งแล้วบัดนี้ ปิ้งจำน้ำเนาะ ปิ้งจำน้ำแซ่บเลย
น้ำปลาไหล
ปลาเข็งทอง
ปลาเข็งเหลืองหุยเลย
น้ำไม่ไหล
<laughs> ปิ้งจำน้ำเอาโอเคคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ละพี่น้องโอ้ย หาเห็ดคลิปต่อไปอีกพี่น้องเจอกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับขอบคุณครับ มาอ่านเบิ่งก็เจ้าจกปลาไหลบ่ได้ก็เลยพญาทวนมาตกปลาเอาได้ปลาเข็งแล้วล่ะหมานจวด